สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาพบกับอุ๋ยเนาะวันนี้วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันที่อัดคลิป นี่พี่ที่ออฟฟิศแปะมาให้เนาะ ค่ะ พอดีว่า จากที่เอ่อถอดกระถางที่โดนเพียเนาะก็ยังลงกระถางไม่หมดเลย แล้วก็วันนี้ มันหลายวันแล้วอะยังไงก็ต้องมาลง ลงให้เสร็จกะว่าคืนนี้จะลงให้เสร็จเลย เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยลงไปแล้วแล้วก็พอดีดินหมด เนาะแล้วก็ได้ไปซื้อมาเรียบร้อย ซื้อจากร้านระเบียงไม้มาเนาะ ปกติอุ๋ยจะผสมดินเองเนาะคือตอนแรกเลยอะที่ปลูกแรกๆอะซื้อของร้านระเบียงไม้ แล้วพอตอนหลังเนี่ยด้วยความที่มันจำนวนเยอะขึ้น อุ๋ยก็ผสมเองเออผสมเองแล้วพอดีว่า มันอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งถ้าวันถ้ากลางสัปดาห์เนี่ยอุ๋ยจะไม่ได้ไปจะไปแค่เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเนาะอีกบ้านหนึ่งอืมก็เลยต้องไปซื้อจากร้านระเบียงไม้มาก่อนซึ่งอยู่ใกล้ๆก็เลยไปซื้อมา พอไปซื้อมาก็ดันได้ อันนี้มาด้วย ไม่ได้กระบะมา เห็นคุณคิดใช้หลายอันแล้วก็เลยเอามาด้วยก็ เดี๋ยวปกติน่าจะเอาเป็นใส่น้ำแล้วก็เวลารดน้ำก็ใช้จุ่มไปเลยเนาะแต่ว่าวันนี้จะเอามาใส่ดิน อุ๋ยจะเอามาใส่ดินแล้วก็ เอ่อลงกระถาง <laughs> เนาะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้จะลงกระถาง ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย ใส่ปุ๋ยเพิ่มเนาะ ปกติเวลาดินอุ๋ยก็จะผสมดินเอาไว้เฉยๆเนาะแล้วก็เวลาจะใช้อ่ะก็เอามาใส่ปุ๋ยเพิ่มใส่สตาร์เกอร์จีเพิ่ม อันนี้ก็คือผสมดินเสร็จเรียบร้อยเนาะเตรียมดิน ค่ะก็ใส่หินภูเขาไฟนะคะแล้วก็ นี่เนาะ เวงกาเทียนะ ก็รากก็ค่อนข้างแห้งแล้ว ไอ้ที่เกลี่ยดินอันเนี้ยแบบอุ๋ยชอบมากเลยนะ มันช่วยให้เกลี่ยจริงๆไม่ต้องใช้ไอ้ที่เกลี่ยอันนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้เนาะ จริงๆไม้แหลมหรืออะไรเงี้ย ก็ ก็ได้ ก้านผู้กันด้ามผู้กันก็ยังทำได้นะคะ ถ้าเป็นกระถางพลาสติกอ่ะ อุ๋ยก็จะใส่ดินน้อยๆ เพราะว่าเขา เขาเก็บความชื้นได้ดีเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นกระถางดินเผาอุ๋ยจะใส่ดินเยอะหน่อย เพราะว่ากระถางดินเผาเขาแห้งเร็ว มีรูระบายถ่ายเทความร้อนถ่ายเทอากาศได้ดีเนาะ มันก็จะ มันก็ อ่า ดินตัวดินเนี่ยมันก็จะแห้งเร็วกว่ากระถางพลาสติก เรียบร้อย จะเบี้ยวๆนิดนึง เสร็จแล้วหนึ่งต้น ต้นต่อไป ก็เป็นเวงกระเทียมเหมือนเดิมแล้วกัน เคาะๆหน่อยเนาะให้ดินมันลงไป ก็ใส่หิน คือวันนี้หินมันจะแบบสังเกตสีมันจะเข้มๆนิดนึงเนาะ พอดีว่ามัน มันชื้น เอาไว้ในรถแล้วมันชื้นตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้เอาลงจากรถอะค่ะ แล้วมันชื้น ก็เลือกต้นมา ต้นนี้ พอได้อยู่นะ ใหญ่ไป อืม ต้นนี้ละกัน เผื่อเขาโตหน่อย ประโยชน์ของการใส่หินนะคะ ก็มันจะช่วยพยุงลำต้นเนาะ แล้วก็ช่วยให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ความชื้นเนี่ยมันไม่ขึ้นมาที่ต้นนะคะ ความชื้นจากดินอะ และอีกอย่างก็คือมันสวยงามด้วยเนาะ ดูสิ ต้นนี้ มันยุบยุบไป การเลือกกระถางก็ไม่ควรเลือกให้ใหญ่เกินไปกับลำต้นนะคะ เหลือไว้แบบเหลือขอบขอบไว้อย่างน้อยอ่ะ อย่างน้อยๆเลยต้องเซนเซนครึ่งถึงสองเซนนะคะ เราต้องเว้นพื้นที่ให้เขา เอ่อ ได้มีการเจริญเติบโตเนาะ เผื่อต้นเขาใหญ่ขึ้นแล้ว เอ่อ เดี๋ยวเขาจะแบบ อึดอัด มันจะ มัน มัน มันจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโตของเขาเนาะ ถ้าบางทีกระถางเล็กๆ แต่ถ้า เอ่อ กระถางใหญ่เกินไปมันก็จะทำให้ต้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ เอ่อ รากเน่าเนาะ เพราะว่า ต้นเขาเล็กเนี่ยเขาต้อง เขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะ แต่ว่าพอกระถางใหญ่เนี่ยก็ต้องใส่ดินเยอะเนาะ พอใส่ดินเยอะปุ๊บมันก็ทำให้ความชื้นเนี่ยเยอะ มันก็จะแห้งช้า ค่ะ ตอนนี้ก็ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ กระถางคือที่เห็นตรง ข้างหน้าตรงบริเวณเนี้ยค่ะ ก็คือลงวันนี้ เนาะ ตั้งแต่ประมาณ เกือบเกือบสามทุ่ม ตอนนี้ก็ เอ่อ ประมาณเที่ยงคืน ก็เพิ่งจะเสร็จนะคะ พอดีว่ากระถางหมดด้วย บางอันก็อาจจะกระถางใหญ่ บางอันก็ลงแบบ อย่างอันนี้ก็จะลงหลายต้นเนาะ ในหนึ่งกระถาง เพราะว่ากระถางมันหมด แล้วก็หินก็อยู่ข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นมาที่โรงเรือนเนาะ ก็เอาลงไว้ก่อนค่อยเอามาใส่หินเพิ่ม อย่างอันนี้ก็ เวลาที่ เอ่อ มันจำเป็นจะต้องใช้กระถางที่ใหญ่กว่าตัวต้นจริงๆนะคะ อย่างเช่นอุ๋ยวันนี้ก็คือ ไม่มีกระถางแล้วมันหมดเกลี้ยงเลยเนาะ ไซส์เล็ก ก็จะใช้ไซส์ใหญ่แต่ว่า เอ่อ ด้านล่างค่ะ ก็จะใส่หินภูเขาไฟขึ้นมาเยอะๆเนาะ แล้วก็ใส่ดินแค่นิดเดียว เพื่อให้ความ เอ่อ ความชื้นของเขาเนี่ยเวลาหลังรดน้ำแล้วเนี่ย ดินเขาจะแห้ง เอ่อ เร็วเนาะ แล้วก็ความชื้นเขา ช่วยให้ความชื้นเขาอยู่ไม่นานเนาะ เพราะว่าดินน้อย อย่างบางต้นก็จริงๆควรจะต้องใส่กระถางที่ใหญ่กว่านี้ แต่ก็ไม่มีเหลือแต่กระถางเล็ก แล้วก็มันเตี้ยด้วย ก็ไม่เป็นไรลงไปก่อนเนาะ วันนี้ เดี๋ยวคงใกล้จะถึงเวลาจะต้องไปซื้อกระถางใหม่ละ แล้วก็บนชั้นเนี่ย บนชั้นก็เต็มหมดแล้ว ที่เปลี่ยนกระถางใหม่ก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าใช้กระถางดินเผาอ่ะมันใช้พื้นที่ในการวางมากกว่ากระถางพลาสติกเนาะ และน้ำหนักอ่ะมันจะหนักมากกว่ากระถางพลาสติก เวลาที่เอาวางบนชั้นเยอะๆอ่ะ อุ๋ยก็กลัวว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ก็จะเอาวางไว้แค่พอประมาณ แล้วก็อันนี้ ยังไม่มีที่ไว้ก็คงต้องวางไว้ที่พื้นในโรงเรือนก่อน ค่ะ ก็อย่างที่เห็นเนาะ วันนี้อุ๋ยก็ลงไปเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาเยอะมาก ซึ่งปกติวันธรรมดาเนี่ยอุ๋ยก็จะไม่ค่อยมาทำแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะ เพราะทำงานหลังจากกลับมาจากที่ทำงานก็แบบค่อนข้างจะค่ำแล้วเนาะ แต่ว่าเนี้ยรอไม่ได้จริงๆ เหมือน <laughs> คลิปที่แล้วก็รอไม่ได้เนาะ แต่คลิปที่แล้วเนี่ยยังไม่เยอะเท่าวันนี้นะ วันนี้เยอะมาก เนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วแบบยุงเยอะมากเลย ยุงกัด เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้อุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ